ไอตอนที่ครูบอกว่าถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนเกียร์เราต้องถอนคันเร่งน่ะก็ดูด้วยมีรถตามหลังมาไหมถ้าไม่มีรถมาไงแล้วก็ขับช้าๆก็ได้แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์แต่อันเนี้ยเราวิ่งเลนขวาเนี่ยเราต้องขับเร็วเราจะยูเทิร์นมันยังไม่ถึงอ่ะ วิ่งไปอีกลูกวิ่งไปไปอีกไปอีกไปอีกอีกไปไม่ต้องรีบเลี้ยว นั่นแหละเบรกชะลอเลี้ยวมา โค้งไว้ โค้งมาเอาจอด ทำง่ายเปลี่ยนเกียร์ใจเย็นไม่ต้องรีบ แล้วก็รอดูรถทางซ้าย อันนี้ติดเนินด้วยนะคะยูเทิร์นติดเนินด้วยมันเป็นเนินรถมาอื้อเลยก็ไม่ต้องไปค่ะ จอดรอค่ะ มันเป็นเนินทำไงก็เอาวิธีไอ้ที่ติดเนินมาใช้คือปล่อยคลัตช์มาก่อนครึ่งนึง แล้วค่อยปล่อยเบรก ปล่อยคลัตช์มาครึ่งนึงให้มันสั่นนิดๆแล้วค่อยปล่อยเบรกไปแตะคันเร่งข้ามถนนนี้ก็ต้องแตะคันเร่งนะคะ ถ้าไม่แตะคันเร่งมันไม่ข้ามไปนะมันข้ามไม่ทัน รอ ว่างค่อยไปไม่ว่างก็ไม่ไปยูเทิร์นออกจะกว้าง ยูเทิร์นกว้างมากนี่จอดได้ตั้งหลายคัน ก็ปล่อยคลัตช์ดีๆใจเย็นๆ อย่างเงี้ยเนี่ยปล่อยคลัตช์รอครึ่งหนึ่งได้แล้วเนี่ย เอาดูรถมาอีกคันหนึ่งมาไหมไม่มาอ่ะปล่อยคลัตช์รอครึ่งหนึ่งเบาๆใจเย็น อ่ะไปปล่อยเบรกปล่อยเบรกแล้วไปดูรถทางซ้ายด้วย ไปข้าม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 ไปคันเร่งข้ามมา นี่ครูอยากให้ดูวิธีการนี่เห็นไหม พวงมาลัยไม่ได้มาหมุนไขว้มือจนเป็นปลาหมึกนะคะแบบมือไขว้กันพันกันเป็นปลาหมึกอ่ะไม่นักเรียนครูไม่เป็น พวงมาลัยคืนเองได้ เพราะว่าเริ่มต้นจากการหมุนประคองนะคะหมุนประคองหมุนเลี้ยวอ่ะหมุนพวงมาลัยแบบประคองอ่ะมือขวาก็อยู่ฝั่งขวามือซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย มันอาจจะดูไม่สวยงาม แต่เราไม่ได้เน้นความสวยงามนะคะ เน้นเป็นแล้วนักเรียนครูเลี้ยวตรงเป๊ะ นักเรียนครูจะต้องเลี้ยวตรงทางเป๊ะๆหน้ารถไม่ส่ายเซซ้ายเซขวาห้าม ถ้าเซเมื่อไหร่ ครูก็ดุมานานแล้วค่ะ ห้ามเซไงแล้วครูสอนให้เลี้ยวให้มันตรงทาง เรียนวันสองวันก็เลี้ยวตรงทางได้ค่ะนักเรียนครูเพนนะ ต้องเลี้ยวให้เป็น เน้นมากเลยนะคะเน้นมากๆเรื่องเลี้ยวให้ตรงทางเนี่ย ใครเลี้ยวออกนอกลู่นอกทางโดนครูตีนะ หมายถึงถ้าทำบ่อยๆทำครั้งเดียวแล้วเลิกไม่เป็นไร ครูดุแล้วให้หาย ให้เลิกแต่ถ้าครูดุแล้วยังไม่เลิกแปลว่าไม่ได้สนใจครูโดน จะเห็นว่าน้องเขาเปลี่ยนเลนโดยที่ครูไม่ได้บอกเลยนะคะอันนี้เราก็ฝึกวนมาหลายรอบแล้วสักระยะหนึ่งแล้วนะคะสักพักหนึ่งละ เบรกชะลอจ้ะ วิธีนะคะก่อนที่เราจะถึงตรงนี้เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกมานะคะแล้วก็เลี้ยวลงเบรกชะลอไว้เลี้ยวลงเลี้ยวลงดีๆเลี้ยวลงให้พอดีแล้ว แล้วก็ค่อยๆลงก็เบรกลงมาด้วยนะคะเบรกชะลอเบรกชะลอไว้แล้วก็จอดค่ะแล้วก็ดูซ้ายโน่นซ้ายว่างเปลี่ยนเกียร์นะคะเพราะเมื่อกี้เราวิ่งมาเกียร์3นะคะ ไปข้าม นี่ดูทาง ดูมือ นะคะมือไม่พันกันเอาไม่ต้องรีบ หนูรีบค่ะ แล้วครูบอกแล้วการเหยียบคลัตช์กระตุกเพราะอะไรทำไมมันถึงไม่นิ่ม เป็นเพราะหนูปล่อยคันเร่งแล้วหนูก็เหยียบคลัตช์กระชากเหยียบคลัตช์กระชากลงไป
ไป
เนี่ยปล่อยคันเร่งก่อนอีกแล้ว
ต้องเหยียบคลัตช์สุดก่อน ค่อย <laughs> ปล่อย เอาใหม่ค่ะครูเอาใหม่
หนูรีบทำเองเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่
เริ่มเปลี่ยนเลนคล่องแล้วนะคะเปลี่ยนเลนเริ่มคล่องเริ่มอะไรละนี่ก็กับเรื่องเลี้ยวนี่ไม่ใช่ปัญหาเลย น้องเลี้ยวเป็น แต่อยู่ที่ว่าถ้าเลอะเทอะเนี่ยคือแบบว่าไม่มีสติไปเองแล้วเลอะเทอะถ้าตั้งใจทำทุกอย่างทำได้ ตอนนี้จะมีปัญหาแค่ เรื่องการเหยียบคลัตช์แล้วรถกระตุก ส่วนใหญ่เป็นกันทุกคนนะคะมือใหม่ เพราะว่าด้วยอาการว่ารีบ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่รีบรีบเหยียบสวยนุ่มเหยียบคลัตช์ไปรถไม่กระตุกเลยตอนปล่อยคลัตช์รถกระชากเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะรถคันนี้มัน เหมือนว่ามันเป็นระบบอะแบบช่วยในการออกตัว ตอนปล่อยคลัตช์รถจะกระชาก มันออกตัวแรง แต่ถ้าเราเหยียบคลัตช์แล้วรถกระตุกอันนี้เป็นเพราะเรานะไม่ได้เป็นเพราะรถ เป็นเพราะตัวเรา ทำไม่ถูก อ่ะชะลอไว้ลูกจ้ะ เดี๋ยวเข้าดีๆสวยๆลูกสวยๆสวยๆหมุนดีๆค่อยๆจอดเบาๆจอดเบาๆสวยๆแล้วทำไมเท้ามันถึงไปวางที่คันเร่งล่ะไปแค่หนึ่งทำไมเท้ามันถึงไปอยู่ที่คันเร่งล่ะเท้าต้องอยู่ที่เบรกสิ
โอ๊ยค่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำไป เนี่ยให้ดูมือผลนี่เห็นไหมผลที่เลนซ้ายเป๊ะๆค่ะไม่มีเซซ้ายเซขวานะคะ เริ่มจากอะไรเอ้า ทำไมหนูเหยียบคันเร่งแล้วแบบถอนคันเร่งแล้วเหยียบคลัตช์ล่ะไม่ถอนคันเร่งเหยียบคลัตช์สิเหยียบคลัตช์แล้วค่อยถอนคันเร่งค่ะ
เดี๋ยวหนูทำให้ครูดูใหม่ ต้อง แบบนี้ใช่ไหม
เอาก็รีบทำไมล่ะ หนูต้องรีบทำไมคลัตช์เนี่ยที่ครูบอกว่าให้เหยียบคลัตช์เร็วๆเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าต้องรีบเหยียบนะแต่หนูทำหนูรีบเหยียบ
ใช่
ครูไม่ได้หมายถึงว่าให้รีบเหยียบคลัตช์แต่หมายถึงว่าเวลาเหยียบคลัตช์ให้เหยียบเร็วไม่ได้ค่อยๆเหยียบ ให้เหยียบเร็วแต่ไม่ต้องรีบเหยียบ
ส่วนมากหนูจะเป็นแบบนี้แล้วก็ค่อย <laughs> ใช่
เหยียบสองจังหวะไงอย่างนี้แล้วก็เหยียบลงไปนั่นแหละค่ะที่มันกระตุก หนูไม่ได้เหยียบอย่างเงี้ยเหยียบลงไปเลย
ใช่อยากก็คือไปแบบนี้เลย เดี๋ยวลองใหม่
ก็หนูรีบนี่แหละ
ลองใหม่
เออรีบแล้วมันไม่เป็นจังหวะเออใจเย็นๆ
เดี๋ยว ใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวก็ไม่เป็นหรอก
อืม ไอเป็นอ่ะมันเป็นแต่หนูจะทำผิดเป็นจนติดเป็นนิสัยหรือเปล่า
ค่ะ
เออแบบแก้ไม่ได้หรือเปล่า ไฟเขียวก็ไฟแดง ไฟแดงดีกว่านะ ถ้าไฟเขียวเราวิ่งไปเราไม่รู้มันจะแดงตอนไหน
ใช่
ไม่รู้เราจะข้ามทันไหมแต่ถ้าไฟแดงรู้แน่ๆเลยว่าเราต้องจอด เออยังไงฉันก็ต้องจอดฉันก็ปลอดภัยแหละเดี๋ยวฉันก็ค่อยๆไป เดี๋ยวมันก็แดง ยังไง ดูช่องซ้ายไว้ลูก อย่างเดี๋ยวลดความเร็วรอเลยค่ะ จ้ะ เอ้ย แต่เบรกแต่เบรกเลยอย่างเงี้ยเออลดความเร็วดึงรถให้ตรง เหยียบคลัตช์สุดแตะเบรกชะลอไว้ อย่างเงี้ยเราจะปลดเกียร์ว่างก็ได้นะคะเออหนูเอามือมาปลดเกียร์ว่างจ้าแล้วก็เบรกชะลอเบรกชะลอเออโอเคเบรกไปเรื่อยๆลูกเบรกเบรกแล้วอย่าไหลไป ปล่อยเบรกคลายเบาๆลาไว้ลาไว้ลาไว้เบาๆปล่อยเบรกอีก ไปเบาๆเบาๆ เว้นระยะห่างให้พอสมควรเอาสวยๆจ้า
ตอนนี้เลย
โอเค แล้วก็ใจเย็นๆเดี๋ยวออกตัวนี่เดี๋ยวเหลือประมาณ10วินะ10วิหนูปล่อยคลัตช์มาครึ่งหนึ่งรอเลยนะ เออ เปลี่ยนเกียร์หนึ่งเหยียบคลัตช์สุดใช่ไหมเหยียบคลัตช์สุดใส่เกียร์หนึ่ง แล้วก็ปล่อยคลัตช์มาครึ่งหนึ่งเพราะกว่าหนูจะปล่อยเสร็จตั้งหลายวิ <laughs> เออกว่าหนูจะปล่อยโอ้โหกว่าหนูจะเอาขึ้นมาตั้งหลายวิเกิน5วิแน่นอน ปล่อยเลี้ยงคลัตช์ไว้ ก็รอนี่ก็ปลดเกียร์ว่างก็จอดรอเหยียบเบรกเอาไว้นะคะรถจะได้ไม่ไหล ใจเย็นๆใจเย็นๆท่องไว้ อ่ะหนูเหยียบคลัตช์สุดเหยียบคลัตช์สุดใส่เกียร์หนึ่งรอ เนี่ยเห็นไหมก่อนจะใส่เกียร์เสร็จเอาใส่เกียร์หนึ่งรอสิ แล้วก็ปล่อยคลัตช์รอ เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวหนูก็รีบอีกปล่อยคลัตช์มาปล่อยเบรก ปล่อยคลัตช์เลี้ยงคลัตช์ไปเท้าขวาวางคันเร่งเดี๋ยวดับนะ
อืม
เออครูอุตส่าห์10วิครูบอกให้ทำรอแม้กว่าจะใส่เกียร์เสร็จปาไป เกือบ10วิแล้วยังไม่เสร็จเลย
แบบนี้หนูใส่เกียร์สองได้
เออเกียร์สองเลยลูก
ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบเออไป ไป ปรับรถให้ตรงไปคันเร่งแซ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 งเออแซงรถพ่วงไปรถพ่วงมันอ้อยอิง
ค่ะ
เออไปเอาไปหนึ่งคันไม่ขับคู่กันนะคะ จ้าสวยลูกไปโอ๊ย <laughs> หายใจยัง เออไป <laughs> ไป
ครั้งแรก
เออเราไม่ขับตีคู่กันสองคันนะถ้าหน้ามันว่างเราต้องไปหนึ่งคันเพื่อให้คันหลังเขาไปได้ไงจะได้มีช่องว่างให้คนอื่นเขาแซง
ค่ะ
ไม่ใช่คันขวาช้าเราขับซ้ายแล้วก็อ้อยอิงเราว่าเราถูกแล้วไม่ได้
ค่ะ
เออ แค่นี้เอง แค่นี้แหละแต่ที่สำคัญคือเนี่ยเตรียมตัวไว้ไม่ใช่ว่าโอ้โหไฟเขียวเพิ่งจะมาลนเพิ่งจะมารีบเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกียร์ก็ลนอีกแม่
ค่ะ
เออก็เปลี่ยนกงเปลี่ยนเกียร์รอ
ค่ะ
แล้วก็ออกตัวดีๆปล่อยคลัตช์มาครึ่งนึงเลี้ยงคลัตช์ไปแตะคันเร่งอยากให้มันวิ่งก็แตะคันเร่งไม่ใช่อยากให้มันวิ่งก็ปล่อยคลัตช์เยอะนะมันพุ่งไปข้างหน้า
ค่ะ
มีสองอย่างไม่พุ่งกระดับอ่ะ ปล่อยคลัตช์เยอะติดไฟแดงอ่ะ ไอ้รถนะเวลาที่เราอยากให้มันไปช้าๆเราปล่อยคลัตช์ช้าๆนะมันพุ่งแต่เวลาที่เราอยากให้มันไปปล่อยคลัตช์มามันไม่วิ่ง รถเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ นี่เกียร์สี่เอง ตอนนี้ครูไม่ต้องสอนเรื่องการใส่เกียร์ว่าจะใส่เกียร์ตอนไหนใส่เกียร์เมื่อไหร่นะคะอย่างที่ครูบอกใส่ได้เองเลยเกียร์1เกียร์2เกียร์3ตอนนี้ครูสอนแต่ทักษะค่ะ ทักษะอย่างเดียวเลยว่าอันนี้ไปได้อันนี้ไปไม่ได้ แล้วคอยบอกให้ใจเย็นๆแค่นั้นแหละชิดซ้ายไว้นะรถพ่วงแซง ชิดซ้ายไว้หน่อย วิ่งมาเป็นฟาส8เลยไป เมื่อกี้นี่ครูถามน้องแป๋มว่าหนูอยากเรียนอะไรที่อยากให้ครูสอน พรุ่งนี้ครูถามถึงพรุ่งนี้ว่าอยากเรียนอะไรแล้วตอนนี้มีเรื่องอะไรไหมที่อยากจะเรียนแล้วอยากให้ครูสอนแบบติดไฟแดงค่ะครูครูจัดให้เลย <laughs> ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ <laughs> เพราะเมื่อกี้เราก็ฝึกนะคะฝึกยูเทิร์นยูเทิร์นเลี้ยวไปเลี้ยวมาขับทางตรงนี่ขับทางตรงแล้วก็เลี้ยวยูเทิร์นเลี้ยวยูเทิร์นเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายลูก เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย ไปเบรกลงไปลูกไปเบรกไปเบรกไหลลงไปหน่อย หนูเห็นไหมข้างหลังเวลาที่หนูจะเบรกครูสอนว่าเวลาที่หนูจะเบรกหนูจะชะลอนี่ มองข้างหลังไว้ด้วยมีรถตามท้ายมาไหม เราจะเลี้ยวซ้ายลูก เราจะเลี้ยวซ้ายเราจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวให้มันตรงช่องตรงทางนะดูเส้นแบ่งเลนด้วยช่องอยู่ที่ไหนตรงไป ดูเส้นทึบสิหนู
ตรงไป ค่ะ
เห็นช่องเราไหมมองหาช่องให้เจอ เบรกชะลอไว้ลูก
เราต้องเปลี่ยนเกียร์ไหม
ไปเลี้ยวซ้ายไปเป็นเกียร์สิลูกเกียร์สอง เลี้ยว จริงๆหนูเลี้ยวมาก่อนค่อยเปลี่ยนเกียร์ก็ได้นะเพราะหนูกำลังจะเข้าโค้งแล้วหนูจะแหกโค้งไหมลูก
อ๋อ ค่ะ
ชิดซ้ายมาชิดซ้ายมามีช่องซ้ายอยู่ นี่ ครูถึงได้บอกไงว่าหาเลนตัวเองให้เจอก่อนไหมตรง ไปมองกระจกขวาค่ะเปิดสัญญาณไฟขวา ขวาว่างไหมขวาว่างออกขวาไปมองข้างหน้ากระจกข้างฉันเหลือบมองไม่ต้องหันไปมองนานๆจ้าเปลี่ยนเกียร์ ไวๆไวๆทางเนิน ทางขึ้นเนินให้เปลี่ยนเกียร์ไวๆเพราะเราเปลี่ยนเกียร์ช้าเนี่ยความเร็วมันช้าลงมันจะทำให้เราไม่มีแรงขึ้นเนิน ลดความเร็วลงหน่อยลูก เดี๋ยวคลัตช์สุดเป็นเกียร์สี่ได้แล้ว สวยๆลูกสวยๆไม่ต้องรีบไป แล้วขับช้าๆนี่เข้าเมืองแล้วนะคะ ถนนใหญ่ผ่านไปถนนใหญ่ได้แล้วก็เข้าเมือง ขับช้าๆเดี๋ยวจะเบรกไม่ทันรถมันเยอะ ขับเร็วเราเบรกไม่ทันเอาไม่อยู่ไงเบรกไม่เป็นอ่ะคือเบรกเอาให้อยู่เบรกจอดกับเบรกเอาให้อยู่นี่ไม่เหมือนกัน เห็นไหมแล้วไอ้คันหน้ากำลังม้วนต้วนกำลังจะเข้าไม่เข้าจะออกไม่ออกน่ะ ตามมองไว้ไกลๆคิดไว้ล่วงหน้าไม่ใช่ไปถึงแล้วค่อยคิดคิดไม่ออกค่ะคิดไม่ทัน เราก็เห็นข้างหน้ามีช่วงชุลมุนรถอะไรเขาทำอะไรกันอยู่เขาจะเข้าจะออกเราก็ชะลอลดความเร็วลงรอ ดูสถานการณ์ว่าจะเอายังไง ฝนก็ตก มีคนเหมือนจะขอครูว่าครูคะทำคลิปตอนฝนตกให้ดูหน่อยโอ้ย แล้วถ้าฝนไม่ตกครูจะเอาคลิปที่ไหนมาทำฝนตกก็ขับเหมือนปกตินี่แหละค่ะไม่มีอะไรแค่เปิดที่ปัดน้ำฝนเปิดไฟหน้าขับรถเวลาฝนตกน่ะ ลดเกียร์ใช่ลดเกียร์ลงใช่เพราะนี่เห็นไหม เขาลดเกียร์เองนะเมื่อกี้ที่ครูว่าลดเกียร์เนี่ยเข้ามือมาจับเกียร์แล้วนะ ความเร็วเปลี่ยนไงความเร็วมันช้าลงก็เปลี่ยนเกียร์ให้มันต่ำลง นี่แสดงว่ามีสตินะเนี่ย ไม่งั้นน่าจะจ้องตั้งหน้าตั้งตาขับอย่างเดียวแล้วก็ลืมเปลี่ยนเกียร์ค่ะปัญหาของมือใหม่คือลืมเปลี่ยนเกียร์ขับไปแล้วลืมเปลี่ยน ก็ต้องคอยเตือนตัวเองให้เปลี่ยนเกียร์บ่อยๆต้องขยันเปลี่ยนเกียร์ ขับตาม10 ล้อไป แหมฝนก็ตกแล้วขับซะเร็วนะไอ้เก๋งคันหน้าเนี่ย นี่ระวังรถ แหม แล้วค่อยสุดตาเบรกชะลอชะลอ เบรกชะลอไว้ หนูเปลี่ยนเกียร์2ลง ดึงรถด้วย ดึงรถไปด้วย อย่าเบรกแรงนะคันหลังชนนะเปลี่ยนเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง ค่ะ อย่าเบรกแรงเบรกเบาๆเบรกแล้วคลายออกใช่ไม่ใช่เบรกแล้วจอดจึ้มทิ่มจึ๊กเลี้ยงคลัตช์ปล่อยเบรก เลี้ยงคลัตช์เลี้ยงคลัตช์อย่าปล่อยเนี่ยเราชอบปล่อยคลัตช์ไว้ ก็เขาเบรกเบรกสิ เบรกก็เขาโบกให้เราจอดอยู่นะโน่ จอดสิเอ้า ก็เขาบอกให้จอดเรายังจะไปอีก ก็เขาบอกให้เราจอดไง เราก็จอดไง แล้วเดี๋ยวปล่อยคลัตช์เลี้ยงคลัตช์ไหมปล่อยคลัตช์เลี้ยงคลัตช์ค่อยๆปล่อย ค่อยๆออกตัวรถมันพุ่ง รถคันนี้มันเป็นนั่นแหละอย่างที่ครูบอกนะคะ e Ford Ranger XLT ตัวเนี้ยมันเหมือนมีตัวช่วยออกตัวเวลาปล่อยคลัตช์มันชอบพุ่ง เหมือนเครื่องคันเร่งมันเร่งเองอะ ตัวช่วยในการออกตัวเป็นที่ระบบของรถนะคะ ไม่ดับง่ายแต่มันพุ่งง่าย ข้อเสียคือมันพุ่ง สำหรับมือใหม่อ่ะไปคลัตช์เบาๆไปคลัตช์เบาๆปล่อยไปดิ ไปคันเร่งไปลูกไปคันเร่งไป เหยียบคลัตช์สุด ก็ถ้าเราเหยียบคันเร่งไม่พอดีเหยียบปล่อยๆมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะกระดึกกระดักกระดึกกระดัก ระวังกลวย จะมาตั้งกลวยอะไรให้มันเบียดนี่ ไป จ้า เปลี่ยนเกียร์3ด้วย ขับเลยตรงด้วยไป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  ใจเย็น ไม่กลัวเราต้องไม่กลัวท่องไว้เราต้องไม่กลัว ขับไปเรื่อยๆใจเย็นๆ เรียนกับครูเพ็ญใครไม่ดื้อ เรียนได้เยอะ แต่ถ้าใครดื้อกันแล้วแต่เลย ครูสอนอย่างทำอีกอย่างจะไปทำอะไรกันได้ล่ะ ครูสอนอย่างทำอีกอย่างโดนครูตีด้วยนะ แล้วไม่ใช่ว่าที่ทำไม่ได้เป็นเพราะครูดุนะไม่ใช่ทำไม่ได้ด้วยตัวเอง ที่โดนครูดุโดนดุเพราะว่าไม่ยอมทำตามที่ครูสอนไม่ใช่โดนดุเพราะทำไม่ได้ เวลานักเรียนทำไม่ได้ครูไม่เคยดุ ครูดุตอนที่นักเรียนไม่ทำตามที่ครูสอน เราจอดนี่แหละเลนนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจอดตรงไปจอดช่องมาต่อ ท้ายมอไซค์จอดให้ตรงลูก ตรงค่ะดึง ประคองรถไว้เบรกชะลอ เบรกชะลอไว้เบรกชะลอ เดี๋ยวจอดรถจอดแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์จ้ะ วิ่งมาวิ่งมาช้าๆวิ่งไปอีกค่ะอย่าเพิ่งจอดอย่าเพิ่งจอดมันห่างไป เอาดีๆก็ค่อยๆ จอด โอเคอ่ะใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งรอเลย แล้วก็ขยับหน้าไปอีกนิดนึงเบาๆ ปล่อยเบรก เลี้ยงคลัตช์เบาๆ ก็แค่นี้เห็นไหมเนี่ยขยับ แล้วก็จำว่าเมื่อกี้ที่เราปล่อยคลัตช์ขึ้นมามันแค่ไหน เดี๋ยวเราก็ปล่อยแค่นั้นแหละ อย่างที่ครูบอกนะคะเนี่ยเดี๋ยวประมาณ10วิเราก็จะใส่เกียร์หนึ่งรอนะคะเกียร์หนึ่งรอปล่อยคลัตช์ขึ้นมารอลูก5วิแล้วปล่อยคลัตช์ขึ้นมารอนิดนึงครึ่งนึง ปล่อยเบรกรอปล่อยคลัตช์เท้าขวาวางคันเร่งสลับ อย่าหมดแต่เหยียบเบรกนะคะเหยียบเบรกรถไม่วิ่งนะไป เปลี่ยนเกียร์จ้า ไปค่ะไปเดี๋ยวรถคันหน้านี่ตัดชอบตัดหน้าไอ้พวกเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแต่ไม่ได้ดูเลยว่ารถคันหน้าคัน ทางตรงเข้ามาไหม เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแปลว่าอะไรแปลว่าต้องรอให้รถทางตรงเขา ไปก่อนนะคะให้ว่างอ่ะทางขวามือว่างอ่ะถึงจะเลี้ยวซ้ายได้นะคะ คันที่รอเลี้ยวซ้ายต้องดูทางขวามือด้วย ไม่ใช่ไม่ว่างฉันก็จะออกเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดผิดนะคะ เหลืออีกครั้งเดียวนะคะน้องแปมเหลืออีกเรียนอีกครั้งเดียวอีก3ชั่วโมงก็จบคอร์สนะคะ เหลือแค่3ชั่วโมงหลักสูตรคือเรียนทั้งหมด15ชั่วโมง เรียนวันละ3ชั่วโมง5วัน เบรกชะลอไว้ เบรกนี่มอไซค์ด้านซ้ายลง ระวังมอไซค์ด้านซ้ายอย่าเบี่ยงออกไปมากขับให้ตรงๆเอาไว้ เบรก จ้ะเบรกชะลอจ้ะเบรกชะลอไว้ โอเคมันเป็นทางไหลลง อันนี้เดี๋ยวออกตัวง่ายหน่อย <laughs> มันไหลลงเวลาไอ้ทางไหลๆอย่างเงี้ยเวลาใส่เกียร์แล้วเดินหน้าเนี่ย มันจะง่ายมันจะไม่ดับเพราะมันมีแรงไหลปล่อยเบรกรถมันก็ไหลละ แม่ทำให้รถดับยาก ออกตัวได้ง่าย จ้า เปิดเกียร์ว่าง จ้า โอเคเหลือ10วิใส่เกียร์รอ ยังรอก่อน <laughs> ใจเย็นใจเย็น อ่ะ ปล่อยเบรกก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยเบรกให้รถไหลก่อนอ่ะปล่อยเบรกพอรถไหลแล้วปล่อยคลัตช์มา มานะดูข้างรถไปด้วยนะคะดูภาพอะภาพรถที่เคลื่อนอ่ะไปลูกไป แต่เขาเรียกคงที่สิหรอ ก็หนูแตะแล้วหนูก็ปล่อยเหยียบคลัตช์สุด
ใช่ หนูกลัวมันเร็วเกินไป
เอ้ากูมาเร็วเกินไปมันไม่วิ่ง แล้วครูบอกให้แตะคลัตช์ให้คงที่แต่อะไรไงเอาแตะแล้วหนูก็ปล่อยหนูกลัวมันเร็วเกินไปเร็วยังไงยัง สรุปว่ารถกระตุกเพราะหนูแตะคันเร่งแล้วหนูปล่อยไงหนูต้องแตะคันเร่งแค่จังหวะเดียวลูกจังหวะเนี่ยแตะคันเร่งจังหวะเดียวอย่าไปแตะแล้วปล่อย
ค่ะ
เขาบอกแล้วมันกระตุก แล้วก็นี่แหละไอ้รายละเอียดไม่เอาเอาแต่หลักๆหนูคันหน้าทำอะไรลูก ลดความเร็วลงสิ ถ้ามันไม่เลี้ยวหนูจะทำไงลูกถ้ามันไม่เลี้ยวอ่ะมันจอดขวางทางหนูหนูจะทำไง อย่าไปไว้ใจนะคะ มีนะเขาจะเลี้ยวเขาไม่เลี้ยวสรุปเขาจอดคาทาง แล้วหนูก็วิ่งไปใส่เขาเบรกไม่ทันพอหนูเบรกแรงๆสมมติหนูเบรกทันอะคันหลังอะ ชนหนู หนูเบรกกระทันหัน ต้อง อันนี้ไม่ต้องกลัวเขาออกมานะคะเขาไม่ออกมาหรอก อันนี้เว้นระยะห่างคันอย่างคันหน้านั่นน่ะน่ะสมควรกลัวว่ามันจะออกมาไหมแต่เขาก็ล้อนิ่งเลยเห็นไหมถ้าเขานิ่งแสดงว่าเขาไม่ออกลูกแสดงว่าเราไปค่ะ ให้ดูล้อนะเวลาเราขับรถนะมีรถจอดรออย่างให้ดูล้อสิล้อขยับไหมถ้าล้อขยับแปลว่าเดี๋ยวเขาจะออกแต่ถ้านิ่งอย่างเงี้ยแปลว่าเราไปเถอะเขารอเราอยู่ เข้าเมืองมุกดาหารนะคะ ครั้งแรก ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกค่ะแล้วครั้งที่สองที่สามจะได้ตามมา ถ้าเราไม่ทำให้มันมีครั้งแรกนะครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็จะไม่ตามมาเพราะฉะนั้น อยากขับรถเป็นไปซ้ายลูกไป
นี่คือ
<laughs> ไปไปไปคันนี้ก็อะไรเนี่ยนี่คือคุณจะยูเทิร์นหรือคุณจะตรงหรือคุณจะอะไรแทรกช่องมีให้ไปก็ไม่ไป หนูขับตรงๆดีๆลูก ไม่ออกไม่ออก
ค่ะ
เอาดีๆจะเปิดสัญญาณไฟจะทำอะไรคิดให้ดีก่อน เราทางตรงลูกตรงอย่างเดียวค่ะ ตรงไปเรื่อยๆช้าๆเราเลี้ยวเข้าบิ๊กซีนะ ถึงบิ๊กซีแล้วจ้า <laughs> นะเรานัดเจอกันที่บิ๊กซีนะคะของทุกๆวันเราเจอกันที่บิ๊กซีน้องก็จะขับรถมาจากอำเภอดงหลวงนะคะแล้วเราก็เจอกันที่บิ๊กซีในเมืองมุกดาหาร นี่เราออกไปฝึกข้างนอกกันตลอดทุกวันนี่ครูให้ขับกลับมาเองเลยนะคะให้ขับมาเอง ต้องอยู่กับครูแล้วทำได้นั่นแหละก็ถึงจะพาทำอะไรที่มันยากๆนะคะอยู่กับครูทำไม่ได้ครูสอนให้ทำอะไรก็ไม่ทำสักอย่างหนึ่งอย่าพลาดสุดตะเบรกลูก เดี๋ยวคลัตช์สุดตะเบรกเบรกชะลอเบรกชะลอลงอ่ะชิดซ้ายลงมาลูกชิดซ้ายลงมาก่อนเอาตรงตรงตรง เปลี่ยนเกียร์สองลูกมือไวๆ จ้าเบรกชะลอลูกเบรก หัวรถถึงช่องก่อนลูกเบรกอ่ะเลี้ยวหมุนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหมุนหมุนพอ เลี้ยวคลัตช์ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นฟังครูขึ้น
ค่ะ
เลี้ยงคลัตช์สิลูกเห็นไหมนี่คือข้อเสียของการปล่อยคลัตช์เยอะของหนู
ค่ะ
มันเป็นไรลูกมันเกือบดับ
ใช่
เพราะหนูชอบปล่อยไง ก็ปล่อยแล้วเลี้ยงคลัตช์สิลูกก็หนูไม่ปล่อยขึ้นมาพอรู้แล้วรถชะลอหนูต้องปล่อยขึ้นมารอแล้ว และไอ้พวงมาลัยที่เลี้ยวเราไม่คืนมาเลี้ยวลูกซ้ายซ้ายซ้ายเตรียมรถนี่รถซ้ายมาไป มาเลี้ยงคลัตช์มาต่อเนื่อง
เนี่ย
เลี้ยงคลัตช์ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ดูรถด้วยลูกพอคืน คืน ไม่ใช่หมดแต่ดูรถเขารถเราไม่เลี้ยว ไม่รู้รถเราเลี้ยวไปไหนไปตรงเข้าไปลูกตรงเข้าไป
ค่ะ จะได้หาที่จอด
เลี้ยวก็เลี้ยวเป็นนะแต่มัวจะไปนั่งจ้องคลัตช์อยู่กลัวคลัตช์พุ่งสรุปลืมคืนรถก็จะพุ่งเข้าข้างอย่าคลัตช์สุดตะเบรกลูก เลี้ยวเป็นอ่ะเราเอา ก็ต้องดูทุกอย่างไหมอ่ะแล้วชะลอแล้วเราจะไปแล้วทำไงเอาครูสอนขึ้นเนินมาแล้วด้วยนะเลี้ยวขึ้นเนินอ่ะจำได้ไหมในป่าในดงที่เราไปจอดติดเนินกันไงหนูก็เลี้ยวขึ้นเนินเป็นลืมไปหมดแล้ว เลี้ยวลูกเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าช่องนี้เบรกชะลอไว้ลูก จ้ามา เลี้ยวเลี้ยวลูกมือไวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาเลี้ยวมา นี่พอขึ้นขึ้นไวๆไวๆอยู่ในที่จอดรถต้องเลี้ยวไวมือต้องไวนะคะไม่ใช่อ้อยอิงไปรถเซไปชนรถคันข้างๆเขา ทางมันแคบแปลว่าอะไรต้องหมุนไวคืนไวมันคืนเองไม่ได้เราก็ต้องเป็นคนคืนมันค่ะที่มันคืนเองได้เป็นเพราะว่ารถเราวิ่งไวในระดับหนึ่งแต่ท่านวิ่งช้ามันคืนเองไม่ได้นะตรงไปลูกแล้วก็เลี้ยวซ้าย ชะลอ อ้าวเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยหัวรถถึงทางแล้วเลี้ยวมาเลี้ยว จ้า จ้าเลี้ยงคลัตช์ไงปล่อยคลัตช์ขึ้นมา คืนคืนจ้า เราจะจอดตรงไหนดีเนี่ย
ตรงนี้ค่ะ
ฮะ
ตรงง่าย
<laughs> นี่แล้วหนูวิ่งไม่จอดอย่างนี้ไม่ได้มันต้องวิ่งไปอย่างนี้นะมันวิ่งไปอย่างนี้ไม่ได้นี่เดี๋ยวครูพาจอดเดี๋ยว
ๆค่ะ
มันต้องวนกลับไปที่เดิมอีกรอบนึงหรือต้องทางวนก็ได้น่ะข้างหน้านี่ก็ได้
โอ้
ไปข้างหน้าเนี่ย
อะไร
นี่รู้จักเปลี่ยนเกียร์แสดงว่ามีสติอยู่เนี่ย เบาๆลูก ไม่หรอเลี้ยวช่องริมนั่นก็ได้ เดี๋ยวครูพาจอดไป ขับไปตรงไว้อยู่ในที่จอดรถต้องขับตรงๆเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย เนี่ยช่องสุดท้ายช่องรถไฟแดงรถสีแดงอ่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะชะลอเดี๋ยวค่อยสตาร์เบรก หัวรถถึงช่อง เลี้ยวเข้ามา ค่อยๆเลี้ยวลูกเลี้ยวมาหมุนหมุน พอ พอ ชะลอเดี๋ยวค่อยสุดจะเบรกชะลอเบรกนี่เลี้ยวขวาเข้าไปเอาเลือกเอาหนึ่งช่องจะเอาช่องไหน
ยังไม่เห็นช่อง
เอาก็ช่องเอาดีๆดีๆรถจะชนเบาๆลูก เยอะไปมองช่องอันนี้ไปมองหารถเขา นี่ช่องนี้เลือกช่องก่อนไหมเราก็ช่องข้างๆรถเขาอ่ะหนูหมุนใหญ่เลย <laughs> ทุกคนแบบนี่มองรถเขารถไปไหนไปหารถเขา เอาชะลอลูกชะลอจับไว้เฉยๆวิ่งให้ตรงก่อนมองข้างหน้าให้ตรงหน้าตรงหน้าตรงชอพอยอจอจอดอย่าไหลก็คือล้อสะดกนี่ไงมันหยุดรถได้นะเวลาจอดรถคืนแล้วก็วิ่งตรง
เอาใหม่มา
ครูสอน ปล่อยเบรกด้วยไม่งั้นรถจะพุ่งเลี้ยงคลัตช์ขึ้นมานี่ จ้าก็แค่นี้แหละอ้าวพอจอดให้เหมือนเพื่อนเอาหัวรถเท่าเพื่อนอะเท่าเพื่อนยังเอาเท่าเพื่อนเอาอีกหน่อยนึงนี่อีกหน่อยนึงนี่อีกนิดนึง กระจกข้างไงหนูดูกระจกข้างเท่ากันยัง นี่หนูดูกระจกข้างเท่ากันยัง
พอแล้ว
อีกนิดนึงนิดนึงเบาๆ <laughs> กระจกข้างเรากระจกข้างเขาไงลูก พอนั่น
อ๋อ
เห็นไหม เอาเปิดเกียร์ว่างแล้ว แล้วครูสอนว่าไงครูสอนว่าเวลาที่เราเนี่ยอยู่ในพื้นที่แคบเราจอดเนี่ยเราก็หยุดรถแล้วคืนสิแล้วเวลาครูขับรถเห็นไหมครูเข้ามาครูหยุดตรงไหนคืนไม่ทันหยุดรถคืนแล้วก็ถอยต่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่ครูสอนถอยเลี้ยววันก่อนอ่ะ ที่ครูเอาตรงแล้วจอดแล้วคืน
ถอยตรงแล้วกลางคืน
เอาแล้ววิ่งไปมันก็เอียงไงกว่าจะคืนเสร็จ
หรือแล้วค่อยถอย อ๋อ
มันอยู่ในพื้นที่แคบเราใช้พวงมาลัยเยอะหมุนไปหมุนมาเยอะๆใช่ไหมแล้วมันเป็นพื้นที่แคบมันใช้พื้นที่ได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นตรงไหนตรงแล้วให้หยุดคืนแล้วก็ไปต่อ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเช็คจากข้างหน้าครูข้างหน้ามองไม่เห็นเส้นเลยทำไงนี่กระจกข้าง
อ๋อเช็คข้าง
มองเส้นข้างหลังลูกเส้นข้างหลังสองข้าง เห็นไหมหนูดูสองข้างครูบังกระจกซ้ายอยู่หนูมองข้างซ้ายด้วยลูกเห็นไหมอยู่ในเส้นไหม
ๆไม่เห็น
เอาไม่เห็น
หนูต้องปรับกระจกเลย
นี่มองไกลๆมองไกลๆมองไปข้างหลัง
อ๋อ อ๋ ค่ะ
ท้ายกระบะไม่ใช่อยู่ข้างรถเส้นไม่อยู่ข้างรถเส้นอยู่ท้าย
เดี๋ยว
<laughs> ครูมองไม่เห็น เนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นข้างหลังนู่นนะ
อ๋อค่ะค่ะเห็นแล้ว
เส้นสีขาวอ่ะ นั่นแหละ ก็อยู่ในช่องแล้วเนี่ยแต่หมายถึงเดินหน้าเมื่อกี้เนี้ยเราก็ต้องมองข้างหน้า ว่าเอาตรงช่องเอาช่องนี้เราเลือกช่องนี้แล้วก็มองช่องนี้ลูกไม่ใช่มอง <laughs> แล้วหาคันสีแดงจะชนเขาไหมสรุป ไปไม่ตรงช่องไม่ได้มองช่อง
ใช่
อย่างที่ครูบอกอ่ะเคยบอกทุกๆครั้งว่าเวลาที่เราทำอะไรมองที่ไหนเราไปที่นั่นแล้วเราจะจอดเลี้ยวเข้ามาจอดในช่องหนูก็เลือกช่องก่อนดิหนูยังไม่เห็นช่องหนูยังไม่รู้จะจอดช่องไหนครู
อ๋อค่ะ
<laughs> ก็ครูบอกไอ้คันแดงนี่ไง
โอเคเอาไว้
แล้วเราก็หาช่องมองช่องรถเราจะได้เข้าช่องถ้าเรามองรถเขารถเราไปหาเขาไปเบียดรถเขานั่นแหละ ได้ไหม นี่เขาปลดเกียร์ว่างดึงเบรกมืออะไรเรียบของเขาเรียบร้อยนะเห็นไหมนี่คนจะเป็นอย่างนี้นะคะคือหมายถึงว่าเรียนแล้วถ้าจบไปแล้วขับเป็นเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นี่ มีสติ รู้เนื้อรู้ตัวตัวเองจะทำอะไร กลัวก็ต้องมีสติใช่ไหม
ค่ะ
น้องแปมขับรถได้เรียนกับครูแล้วทำได้เยอะนะคะเป็นเพราะเขามีสตินะเขากลัวนะกลัวแต่ก็ต้องมีสติจะได้ทำตามที่ครูสอนได้ ถ้ากลัวแล้วเลอะเทอะหลายคนกลัวแล้วเลอะเทอะทำอะไรไม่ได้ ถ้ากลัวมากนอนอยู่บ้านนะคะไม่ต้องเรียน จริงไหมไม่เป็นหรอก
จริงค่ะ หมดแต่กลัวกลัวก็กลัวเกินไป ทำอะไรไม่ได้
ใช่อ้าวเนี่ยแปมกลัวใช่ไหมหลายครั้งหลายอย่างแปมกลัวแต่แปมก็ทำได้เพราะอะไรลูกก็ต้องมีสติ
อืม ค่ะ
อยากเป็นนี่ อยากเป็นก็ต้องมีสติ เก่งมากเลยเนี่ยกลับไปถึงบิ๊กซีนะจอดกับเพื่อนได้โอ้เก่งเหลือเรียนอีก1 วันเดี๋ยวไปคิดว่าจะทำอะไรดี
ค่ะ
เราจะทำอะไรกันดีเดี๋ยวเขาไปคิด